Who writes the cards that will decide the fate of all from far and wide? Who casts the net? Who draws us in?
ใช่อย่างนี้ไง
Where does it end?
เบย์คิดว่าจะไปทำดั้งตอนไหนอ่ะ
ฮะอะไรนะ
คิดว่าจะไปทำดั้งตอน
อะไรนะเวฟังไม่รู้เรื่อง คืออันนี้คือคำถามใช่ไหม
ไม่
ทำเล่นไม่เฉย
ทำเล่น
อ๋อทำนั่งตอนไหนก็ คิดไม่ออก
พี่เบ
คิดว่าจะทำไหมดีกว่า
ทำ
ทำใช่ไหม
ไม่ทำแค่ดั้ง
อ๋อ ไม่นะจริงๆแหละถ้าทำไม่ทำไม่ได้หรอกมันต้องทำหมด
มันต้องทำหมด
อ้าวไม่น่ามันก็
ไม่จะไปทำให้มันหมดทุกอย่างเลยแปลงเพศด้วย
มีแฟนกี่คนอ่ะได้นับไหมอ่ะ
ก็
1,500
เคยนับ
ยกนิ้วขึ้นมาดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม
เคยนับ
4 5 6 7 8
เคยนับเคยนับแล้วแบบว่า นิ้วไม่พอเท้าไม่พอ
เขาใส่กระดาษก็ได้
ตอนนั้นไม่มีใส่กระดาษ
กับเครื่องคิดเลขให้ครับ
ถ้าตอกบัตรคิวตอนนี้จะได้คิวที่เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้หยุดแล้วหรือเปล่าพี่เวย์
อ๋อ
หยุดไหมพี่เวย์
เออว่ะอันนี้อึ้งอยู่
เรายิงไปกี่คำถามแล้วเมื่อกี้เพิ่งจะโดนเอาคำถาม
เออน่ะมันก็ต้องอย่างน้อยก็หนึ่งในหลายๆคำถาม
เอาไหมคำถามเมื่อกี้
ฮะหยุดแล้วเหรอเหรอ
ไม่
ยิงไม่ได้สะใจสัส
ถ้าเกิดจะตอกบัตรคิวไม่เอาเพราะพิธีกรเป็นผู้หญิงเลยต้องมีพิธีกรผู้ชาย
มาพี่เอิร์ธได้เวลาออกโรงแล้ว
ถือให้ตรงๆ
ไปบังคับมา
ผมเป็นแขกรับเชิญไม่ด่าเลย
ใช้อยู่เพราะมันไม่ตัดกระดาษ
The Coast.
When the love is true, I'm close to you. Once again, you're in my life. When the world is blue, I'm holding you right now. Let yourself in a fantasy of your time. Don't you wanna be in this world? And can it be that you find your love? Now we're soaring together, alright?
Straight super stylish, all across the globe, our coast get love for sure. Stay super fly, no stress for less. Cop only the drove the best. Never back down, always stick together. Love lockdown, that's forever. My flow's on point every time and time again, and the beat goes round and round again.
Love is true, I'm close to you. Once again, you're in my life.
When the world is blue, I'm holding you right now. Let yourself in.